สกนิกรทั่วสารทิศเดินทางไปที่บริเวณสนามหลวงเพื่อร่วมลงนามแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในขณะที่หลายคนปักหลักตั้งตารอที่จะได้ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างไม่ขาดสายหลายคนยังคงรู้สึกเสียใจและระลึกถึงพระเมตตาที่มีต่อปวงชนชาวไทยเรื่อยมา อย่างนางพรศรีเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีกล่าวกับทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าตั้งแต่ทราบข่าวยังทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียแม่ของแผ่นดินไปค่ะ
เรา เสียใจมาก อยากให้พระองค์ท่านไปอยู่กับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ขอให้พักผ่อนนะคะ ให้สบายเพราะท่านเหนื่อยมากๆแล้ว
เช่นเดียวกับนายกำธรติดตามข่าวจากช่อง เจ็ด เอช ดี และรู้ว่าวีลแชร์เป็นที่ต้องการก็เลยนำมาร่วมบริจาคเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
คือเราขายอุปกรณ์การแพทย์นะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลต่างๆที่ เป็นของของพระพันปีเหมือนกันครับ เราก็เคยขายอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็จะเจอ งบที่ที่ท่านบริจาคให้ ก็ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ก็เนื่องในพระเป็นพระเป็นหลวงก็อยากจะส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยครับ
ซึ่งทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน หลังจากนั้นในวันที่ เก้า พฤศจิกายนก็จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ